อ่าค่ะเอาละค่ะมาคุยกันต่อนะคะเรื่องฟอร์มทีมครม.นะคะก็พลังประชารัฐ วันนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคปฏิบัติหน้าที่แทนหัวหน้าพรรค ก็ลงนามในหนังสือที่ส่งไปถึง นายกรัฐมนตรีเรื่องขอให้สำนักเลขาธิการครม.เนี่ยดำเนินการส่งแบบข้อมูลประกอบการเสนอชื่อเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ยาวเลยสองแผ่นนงรวบให้ฟังสั้นๆคือเขาบอกว่าที่บอกว่า
โอ้
พี่โส
นี่
รู้ดู
ใครจะไปอ่านน่ะ
<laughs> อ่านมาแล้ว <laughs> คือพยายามที่จะแบบเป็นลำดับขั้นตอนแต่โดยรวมคือบอกว่าเนี่ยชื่อที่พรรคเราเสนอไปเป็นครม.สี่คนเนี่ยนะก็คือมีคุณพัชรวาทผู้กองธรรมนัส ใครอีกมีคุณสันติแล้วก็คุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะคะเสนอไปเนี่ย ของพรรคเนี่ยเสนอชื่อสี่ชื่อนี้นะและเห็นบอกว่าถ้าเกิด พรรคไหนเสนอไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้เลขาครม.เนี่ยติดต่อมาปรากฏว่ามีหนึ่งคนในนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อเลยก็คือ คุณพัชรวาท ในจดหมายนี้ก็เลยบอกว่าขอให้รีบดำเนินการติดต่อมาเพราะจะได้ไม่เกิดความล่าช้าในการ ในการตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งในนี้เขียนบอกว่า คือที่ประชุมของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ มีมติบอกว่ารายชื่อที่เสนอไปเนี่ยถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัติ ที่ประชุมก็มีมติว่าจะมอบอำนาจให้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย พิจารณาเปลี่ยนชื่อเข้าไป คือแบบหมายความว่าฉันเสนอสี่ชื่อคุณก็ส่งไปสี่ชื่อตรวจคุณสมบัติส่วนถ้าไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาเอาชื่ออื่นน่ะมาแทนเองมันเป็นเรื่องของพรรคฉัน
อ่ามันมี
<laughs> แต่นี่คือเล่นสกัดตั้งแต่สเต็ปนี้ไงพี่โส
อ้าวไม่กลุ่มนี้ที่ผู้กองจะส่งชื่อน้องชายเข้าไปด้วยไง
มีก็เขามีสอง list ไงพรรคเนี้ย
ก็ใช่ไง ก็ก็แข่งกันเองภายในไง
แต่ว่าชื่อนะรายชื่อ list นั้นไม่มีผู้กองแต่รายชื่อ
ใช่
list นี้มีผู้กอง
อ่านั่น
อ่าแล้วชื่อรายชื่อ
แล้วมีน้องชายสำรองอยู่
list อ่าเขาก็ส่งคนอื่นไปแทนอ่า
สแปร์อยู่ ใช่ อันนี้แหละคือ คือความยากในการหาคนดีมาเป็น นี่ในครม.ไม่สี่คนนี้ส่งไปไม่ให้หมายความจะต้องผ่านหมดนะ
ไม่ผ่านนะ คุณทำ
ถึงถึงจะผ่านเขาไม่ติดต่อมาเขาก็ไม่ให้เป็นก็มีนะนี่ก็พอแล้วพอแล้วเต็มเต็มโควต้าไม่เอาแล้ว ส่งเกินมาเนี่ยเผื่อเผื่อเลือกก็มี
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราดูก็เราถามแล้วว่าในครม.เนี่ยคุณคิดว่าใครใส่คุณคิดว่าใครเป็นคนดีบ้างเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่มีใครตอบได้สักคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อืม
ครึ่งคนก็ยังมองไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าการหาคนดีมาอยู่ในครม.เนี่ย เอ่อว่าหลายคนคงแช่งชักหักกระดูกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่คุณไปเขียนประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยนะจะได้ทำความซื่อสัตย์สุจริตไปที่ประจักษ์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันคงจะบอกว่าโอ้มัน มันจะไปปล้นจะไปโกงกินง่ายๆแบบเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วไง
อืม อืม ค่ะ เนาะ
นะ
พี่โสทีนี้ยกเนี้ยระหว่างในฝั่งของกวนผู้กองกับฝั่งของกวนลุงเนี่ย ถ้าดูจากตรงเนี้ยคือเพื่อไทยเขาน่าจะเลือก
คนผู้กองสิ
กวนผู้กองนะ
ใช่ หนึ่งเขามีความแค้นกับ พลเอกประวิตรอยู่ ใช่ไหม
ค่ะ
หลายเรื่องหลายราวแล้วในการที่พยายามจะชิงเก้าอี้และสองผู้กองก็อยู่กับคุณทักษิณมาก่อน
ค่ะ อืม
ในฐานะเป็นบริการด
ค่ะ
นะในฐานะเป็นคนใกล้ชิดอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็แน่นอนละเขามีสสในมากกว่า
ค่ะ
เขาย่อมจะเลือกผู้กอง เพราะหวังในอนาคตข้างหน้าด้วยเพราะว่าพลเอกประวิตรนี่นับวันจะ สารวันเตี้ยลงทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมปีหน้าแปดสิบแล้วเงี้ย ผู้กองยังสดอยู่ มันจะเลือกใครอ่ะ
อืม
ฮะ
แต่ แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้ผ่านกรรมการบริหารพรรค ซึ่งมัน matter ป่ะล่ะมัน
กรรมการบริหารพรรคก็ผู้กองก็คุมอยู่จำนวนจำนวนกรรมการบริหารพรรค
หมายถึงชื่อ list ฝั่งของผู้กองอ่ะไม่ได้มาจากพรรคนี้ไง
ก็ใช่ไง อ่า
เออ ถ้าเป็นมติของกรรมการบริหารพรรคมัน list ลุงไง
มันก็ก็ทำให้เกิดก่อนดีไม่ดีก็หลุดทั้งทั้งหมดทั้งยวงแล้วเขา
เออ
แล้วก็เขาเขาก็เขาก็สามารถตั้งผู้กองไปได้นี่ทำไมหรือตั้งคนของผู้กองไปได้โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องต้องผ่านกรรมการบริหารพรรคเพราะเราเลือกเรามาเองคนไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองเขายังตั้งได้เลย
อืม อืม อืม
ใช่ป่ะอันนี้มันแค่พิธีการเฉยๆ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยคืออีกสัญญาณหนึ่งว่า น่าจะเป็น list ของผู้กอง ไม่ใช่ list ของลุงเนี่ย เพราะว่าวันนี้มีรายงานข่าวบอก คือผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบ เขาบอกว่า บรรยากาศวันนี้มีกรอกประวัติพี่โส กรอกประวัติรัฐมนตรีบอกมีบรรดาว่าที่รัฐมนตรีทั้งเก่าใหม่เนี่ย ที่ปรากฏชื่อในข่าวทยอย ให้บุคคลไม่ได้ไปเอง ให้คนใกล้ชิดไปส่งประวัติที่สำนักเลขาธิการครม.แล้วบอกล่าสุดเดชอิศขาวทอง เลขาธิการของประชาธิปัตย์ ให้คนใกล้ชิดเนี่ย ไปส่งประวัติด้วยเหมือนกัน คือเป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเดชอิศ ถ้าเดชอิศไป หรือว่าถ้าประชาธิปัตย์เข้าไปเป็นรัฐมนตรีด้วยเนี่ย ก็คือก็คงจะเป็นโควต้าที่ ของฝั่งลุงอะเนาะพี่โส เป็นแบบนั้น เพราะเก้าอี้มันมีจำกัดนี่ แต่คนมันเกิน
ก็ใช่ไง
คนมันเกินในที่นี้หมายถึงคนที่จะส่งไปนะ ไม่ได้คนที่ว่าสกรีนเรื่องจริยธรรมแล้ว
เขาเผื่อไปแล้วเผื่อไปแล้วว่าถ้าคนนี้ไม่ได้ก็เอาคนนี้นะ
คนนี้
แต่เขายัง เขายังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
อ่า
เขาต้องถามว่าถ้ามาเนี่ยมาทั้งหมดหรือเปล่า
ค่ะ
คุณลุงชวนก็เหยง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 เป็นจระเข้ขวางคลองอยู่เนี่ย
ค่ะ
ฮะ
<chuckles>
แล้วเขามีเขามีปัญหาส่วนตัวไม่ปัญหาส่วนตัวหรอกปัญหาทางการเมืองคุณทักษิณอยู่แล้วไง
ค่ะค่ะ
จากประโยคมาตาวจีนะไงใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ทำอย่างนี้ต่อไปจะมีการเมืองให้เล่น ไม่มีการเล่นไม่ไม่มีการเมืองให้เล่นไม่เป็นไรกลัวไม่มีไม่เป็นดินจะอยู่เนี่ย
เชือดนิ่มๆ มีด มีดโกนยังคม
ประโยคนี้ยังจำได้
ยังคมอยู่
สามสิบปีสี่สิบเนี่ยนะ จำได้อยู่
ไม่ได้
ความแค้นนี่จึงฝังยิ่งกระตอกตะปูเข้ามาในในกระดูกอีกอ่ะ
แต่ที่เขาฟัดกับ อ่า คนเนี้ยในพรรคนั้นน่ะ นี่เขาไม่ไว้หน้าแล้วนะ เขาฟาดแบบดีแต่พูดนู่นนี่อะไรเงี้ยนะพี่โสนะ
เออใช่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 
คือเขาไม่ได้แบบว่า โอ้โห เป็นผู้อาวุโส แล้วก็ไม่กล้าจะพูดอะไรแล้วนะไม่นะเขา
เขาเขาไม่เกรงใจแล้ว
ไม่เกรงใจเลย
คือความอยากเป็นอยากความอยากเป็นครม.ไม่เกรงใจแล้วบอกนายหัวหมดสมัยแล้วหมดยุคแล้ว พักผ่อนได้แล้ว
พูดแล้วไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นนักการเมืองอาชีพฉันผมมีอาชีพอย่างคือนักการเมืองฉันผมก็อยู่ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เงี้ย ผมก็เคารพมติพรรคพรรคจะมาจะไปก็ถูกผมเคารพมติพรรคก็ว่าอย่างเงี้ยก็ไปก็ไปสิแต่ว่าส่วนผมจะแสดงความเห็นอย่างไรเป็นเรื่องสิทธิส่วนตัวของผมเอกสิทธิ์ของผมนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืมอืม อืม แต่ถ้ามติพรรคว่าไงผมก็ตามนั้น
เออแต่ว่าไปก็ไปที่ไม่เป็นไรแต่ว่าผมแต่แต่ว่าเพื่อผมจะลงคะแนนเนี่ยเป็นเรื่องของผม
ค่ะ
เอกสิทธิ์ของแต่ละคนใช่ไหม
ค่ะ ใช่นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันนะคะ ว่าเรื่องฟอร์มทีมครม.ว่าไง แต่รายงานจากทำเนียบว่าอย่างนี้แหละ บอกเดชอิศส่งคนใกล้ชิดไป อ่า แล้วก็ เอ่อ อย่าง จอมพลสุทินก็เหมือนกัน
ยังถามว่าคุณหัวหน้าพรรคเนี่ยเสียต่อเนี่ยนะ เคยประกาศบอกว่าคุณถ้าหาได้น้อยกว่าห้าสิบสองเสียงเนี่ยจะเลิกเล่นการเมือง
ค่ะยังอยู่ ยังอยู่
แล้วตอนนี้มาเป็นหัวหน้าพรรคเองเนี่ย
เป็นหัวหน้าพรรคเลย
ถามว่ามันเป็นหาเรื่องจริยธรรมหรือเปล่า
คุณเวลาพูดอะไรไปเนี่ย มันคำพูดมันเป็นนายเนาะพี่โส
ถามว่ามันเป็นเรื่องปัญหาจริยธรรมไหม
แล้ว เอออืม
ฮะ
อย่างเงี้ย แล้วคำจริยธรรมที่ศาลบอกวินยูชน
อ่าวิญญูชน
เออ
พึงตระหนัก
ต้อง ต้องรู้กัน
สามัญสำนึกขั้นพื้นฐาน
ใช่ ไม่ต้องแม้ว่าสูงหรือเรียนอะไรมากมาย
ไม่ต้องหลอก
ทุกวินยูชนก็ต้องรู้ได้
ไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์ไม่ต้องเป็นอธิบดีไม่ต้องไปที่อธิบดี
ไม่ต้อง ค่ะ
การอธิการรามคำแหงมาก่อนก็นักกฎหมาย
ค่ะ
ชั้นเยิดไอ้ชั้นเลิศ
เลิศ อ่า
นะ
ใช่นะ อ่ะ ก็มีคนไปถามหมอมิ้งเรื่องนี้แหละ ตกสำรวจ พัชรวัฒน์ตกสำรวจว่ายังไง อ่ะ ลองไปฟังหมอมิ้งดูค่ะ
เอาแล้วไงครับ
งั้นเราเราเราส่งให้เขาไปยังครับ
อ๋อ เป็นทางเลขาครมดูแลนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เราครับ
ทำไมตอนแรกถึงยังไม่ส่งให้ท่านพัชรวาทไปอะครับ
เดี๋ยวผมผม เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขอพิจารณา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเห็นเอกสาร
แต่เห็นวันนี้มีเริ่มมีคนไปส่งประวัติแล้วใช่ไหมครับท่านครับ ส่งประวัติที่สำนัก
ไม่ทราบเลยครับ ก็เดี๋ยวต้องเป็นทางเลขาครม
ครับ
หมู ฮะ
ชิปปิ้งนะชิปปิ้ง
หมอมิ้งชิปปิ้งหมู
โอเค
ภูมิธรรม
อืมอะอะไร
รสพ
รสพที่ที่รสพ
อ่าภูมิธรรมรสพหมอมิ้งชิปปิ้งหมู
อ่า ที่รสพ ไหนมีสมมีฉายา
ฉะนั้นทั้งหลายแหล่มันจะต้องมีการขุดคุยขึ้นมาเต็มที่ละ
นะ
อ่า
ค่ะอ่ะอ่ะโอเคการเมืองว่าตามนี้เราไปไปกันต่อพี่โสเรื่องแอชตัน
อันนี้เป็นเรื่องที่ คือ ถ้าเป็นชาวบ้านเขาจะมีความหวังอะไรหรือเปล่านะ
โอ้โหอุตส่าห์ทำข้อมูลข้อมูลฟ้องนู่นนี่นั่นนะรวมตัวกันอะไรอย่างนี้ศาลก็วินิจฉัยพิพากษาให้เพิกถอนใบรับการแจ้งก่อสร้างปรากฏวันนี้ทางกทมเขาบอกว่าถามกฤษฎีกาไปว่าจะทำตามคำวินิจฉัยของศาลได้อย่างไรกฤษฎีกาบอกว่า
คุณไปถามทำไม คุณทำไมคุณไม่ฟังคำสั่งศาล
คำสั่งศาลก็ทำตามที่ศาลสั่ง
ใช่
เออแต่พอไปถามกฤษฎีกากฤษฎีกาบอกว่าตีความออกมาบอกว่าไม่ต้องทุบให้กทมออกใบอนุญาตแล้วย้อนหลังได้
ทุเรศทุเรศทุเรศมันก็เหมือนแท็กซี่ติดแก๊สอ่ะ ใช่ไหมแท็กซี่ติดแก๊สไปก่อน
ติดเรียบร้อยแล้ว
ติดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
จะวิ่งเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเออไม่ต้องถอดถังแก๊สแล้วให้ไปอนุญาตให้มาติดแก๊สได้
ค่ะแต่ติดไปก่อนที่จะนั่นนะ
รถสองแถววิ่งเต็มเมืองโอโอเคโอเคโอเคให้ให้มันถูกกฎหมายซะ
อืม อืม
นี่หรือมาตรฐาน ถามสิแต่กฤษฎีกานี่คนละกลุ่มกับ กรณีการเมืองนะแต่ถามว่าชาวบ้านที่อยู่
อืม ข้างๆตึกอ่ะ
ที่เราพูดถึงตึกแอชตันที่ว่าเนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะไม่ต้องทุบ
ไม่ต้องทุบอืม
เนี่ยแล้วก็ ไปสู้ถึงศาลศาลบอกให้ต้องทุบศาลศาลบอกต้องจัดการให้เรียบร้อยกทมกทมบอกว่า <laughs> ถามกฤษฎีกา
กฤษฎีกาบอกว่าให้กทมออกใบ
มันก็เหมือนเศรษฐาถามกฤษฎีกาว่าตกลงอันนี้ผิดกฎหมายแบบนี้นี่เอาวัวภาพวัวควายไปให้ดูเลยนะ
ใบ <laughs> เออ
ถามชี้ไปที่วัวว่านี่ควายใช่เปล่าไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ควายใช่ไหมโอเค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 
ว่า เออ อ่ะ เออไปได้
ไปได้แล้วไง
เอางี้อีกแล้ว
เหมือนกัน ไม่ต้องทุบถามว่ากฤษฎีกามีอำนาจเหนือศาลนะ ถามสิ
โอ้โห
แล้วชาวบ้านจะคิดดูว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ ที่ไปเรียกร้องทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ตึกข้างเนี่ยเขาจะว่ายังไง
โอ้โหประชาชนเขาไม่ต้องหาใครแล้วตอนนี้คือจะเอาที่ไหนเป็นที่พึ่งได้พี่โสศาลมีคำสั่งออกมาแล้วนะ <laughs> กฤษฎีกาบอกแบบนี้อาจารย์
มันมันก็เหมือนกรณีไฟฟ้าที่บอกว่าการฟ้าฝ่ายผลิตต้องมีกำลังการผลิตมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมทุกวันนี้เหลือแค่
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่มีใครทำอหิวาอะไรได้เลยสักอย่างหนึ่งไม่มีใครสามารถ
ให้เอก
อะไรอ่ะทำตามที่ศาลสั่งสักอย่างหนึ่ง ศาลสั่งให้ติดคุกแปดปีไม่ติดเลย หรือปีเดียวไม่ติดเลยไม่ได้วันเดียว
ไม่ติดไม่ติด วันเดียวก็ไม่ติดนี่แหละ
แล้วอย่างนี้คือ จะเอานักลงทุนที่ไหนมาลงทุน ถามสิ เหมือนกับกรณีเอาพายอ่ะ ไอ้ทำว่าโอ้ยแล้วชาวบ้านสองร้อยกว่าครอบครัวทำไงอ่ะ มันที่ธรณีสงฆ์อ่ะ วันนี้ผมฟังคุณเฉลิมพูดในปีก่อนหน้านู้น
อืม ค่ะ
นานสองชั่วโมง
ค่ะ
ครึ่ง
ค่ะ
พูดเรื่องบรรยายเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ
เอออะฮะ
ว่าการผิดกฎหมาย
ค่ะ
มีแต่วิทยาเทียนทองสนอเทียนทองอะไรเทียนทองเอารูวาเทียนทองอะไรทั้งหลาย
มาเป็นชุด รู้ทุกละเอียดเลยใช่ไหม
หมดเลยเลยนะ
หมด ทุกอนู <chuckles>
เขาล่ายาวเลยนะบอกโอ้แล้วทำไงกับชาวบ้านสองร้อยห้าสิบครอบครัวที่ถูกเขาซื้อโดยสุจริตอ่ะเอ้ามันที่มันธรณีสงฆ์ใจผิดหรือเปล่า
อืม
นี่ก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ศาลได้ความหมาย
อืม
ฮะ
แล้วตรงที่คือตึกเนี้ยมันมีส่วนที่ใช้
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายคือใช้ที่ของรฟม.ที่เวนคืนมาพี่โส
แล้วที่ให้ไปให้ไปเจรจากกฟมนะ
ใช่ ในเนี้ยในเนี้ยที่กฤษฎีกาอธิบายมาว่าตรงนั้นน่ะ คือมันต้องย้อนไปว่าที่ไปเวนคืนมา เวตรงนั้นประชาชนอยู่ใช่ป่ะพี่โส แล้วไปเวนคืนมาเพื่อที่จะมาทำเป็นทางเข้าออก
อ่าใช่ ใช่
หรือว่าที่จอดรถให้กับคนที่ใช้รถไฟฟ้าเอออันนั้นคือวัตถุประสงค์ของการเวนคืน
อ่า ไฟฟ้าใช่ใช่ ใช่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 
ปรากฏว่ารฟม.เอาไปให้
เกิดการเบี้ยวขึ้นมา
ทางนี้
อ่า
อ่า ในการเป็นทางเข้า ทางเข้าออกมั้งตรงนั้นน่ะเออ
อ่าใช่อ่า
ในเนี้ยก็บอกว่า อ๋อ ที่บอกว่า อ๋อ เขาใช้ตรงนั้นเป็นที่ตั้งสำนักงาน บอกถือว่าว่าผิดวัตถุประสงค์ในการเวนคืนที่ดิน และภายหลังมีการรื้อถอนและใช้เป็นลานจอดรถของผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า โดยเสียค่า ค่าจอด ตามที่รฟม.กำหนด บอกถือว่าข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไม่กระทบกับวัตถุประสงค์ในการเวนคืนที่ พี่โส ไม่ ไม่ตรงแต่ไม่กระทบ นี่
งานนี้ชาวบ้านต้องเข้าใจว่าคงจ่ายหนักอะ
อืม อื้อหือ
นะ
ค่ะ
คงจ่ายหนักไม่รู้จ่ายอะไรนะจ่ายค่ารถไฟฟ้าจ่ายค่าอะไรก็ไม่รู้อะแต่คงมีการจ่ายหนักอะ
ค่ะ ถึงจะออกมาแบบนี้เนาะ
ใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนรับเราไม่รู้แต่มีการจ่ายหนักแน่นอนล่ะหนักกี่กิโลเราไม่รู้
เวอร์นะ อืม
แต่ไม่น้อยกว่าร้อยหนึ่งน้อยไปมั้งร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งร้อยเมตรนะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ร้อยเมตร
<laughs> ร้อยกิโลเนี่ยฮะน้อยไปโตนี่โครงการนี้เป็นกี่พันล้านล่ะ
โอ้ย แพงอ่ะ
ฮะแล้วไหนรับเงินผู้เช่ามาผู้ซื้อมาอีกต่างหากเท่าไหร่ฮะ
อืม
จู่ๆจบลงอย่างนี้ง่ายๆนะ
แบบนี้
เฮ้ยชาวบ้านแถวอโศกคุณคิดว่าประเทศไทยนี่ยังเป็นประเทศอยู่หรือเปล่า
อืม
ฮะมันมีอำนาจเหนือศาลอยู่หรือเปล่า
โอ้โห นี่ความ นี่เศร้าจิตเลยนะ ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
ฮะ
เออ
ได้ฟังจะว่ายังไงเหมือนครอบครัวบัญญินบอกบอกให้ประหารบอกให้ประหารประหารนั้นนั้นบอกให้ลดลดตลอดชีวิตเฮ้ยตกลงประเทศที่มันมันมันเป็นประเทศที่
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่น่าเชื่อถือได้อยู่หรือเปล่า
อืม
นะ มันตกลงมันมีมันมีเขาเรียกว่ามีขื่อมีแปรอยู่หรือเปล่า
อืม แปลก
ฮะ เหลือเชื่อ
แปลก เนี่ย
ก็คงไม่จบง่ายๆแค่วันพูดวันนี้หรอกนะมันก็ต้องมีตามมาปฏิกิริยาชาวบ้านยังไม่มีวันนี้ยังไม่ออกมาเพราะว่าข่าวไม่ออกมาแบบเงียบๆอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ๆ
ยังไม่รู้ แต่ชาวอโศกโปรดทราบไปด้วยว่าสิ่งท่านหวังน่ะนะที่ท่านร้องเรียนต่อสู้มาตลอดน่ะมันไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการซะแล้ว
อืม
เพราะมีรายการที่ หยวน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 นะ ภาษาจีนนั่นแหละหยวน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 เกียเซียสูเอีย
อืม
ฮะ
ค่ะ เนาะ ก็ ส เสียงที่ดังกว่ามักจะเป็นเสียงของ
เงิน
อืม
เงิน
<laughs>
แล้วไม่มีกลิ่นด้วย
อา ก็ถ้าเกิดเป็นประชาชนคนที่อยู่เนี่ย ชาวบ้านแถว ๆ นั้น ซึ่งไม่ใช่ชาวบ้านนะพี่โส นั่นอโศกนะ นั่นสุขุมวิทนะ เขาก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนที่ไม่มีเงินนะ
อ่า
อา แต่เสียงมันก็ไม่ได้ดัง แล้วมองว่า
ไม่ได้
เฮ้ย เขา แล้วความเดือดร้อนเขาคือไง
เงินเขาสู้เงินไม่ได้
อืม
นะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ แล้วก็มันจะเป็นตัวอย่างในตึกอื่นที่ศาลสั่งให้ให้รื้อทุบนะ
อ้าว ก็ฟรีเลยสิอย่างเงี้ย
ร่วมฤดีก็มีอยู่นะ
เนี่ยเป็นบรรทัดฐานแล้วเนี่ย
ไอ้เวิร์ดที่ตรงแยกบางลำพูนี่ก็มีตึกนะ ใช่ป่ะ ที่เลี้ยงเป็นบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย
อืม เนาะอยู่กัน อยู่กันแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะทำอะไร
เออ
ถ้ามันผิด ผิดกฎหมายหรือแบบเสี่ยงแบบ อา ลุ้นเอา ลุ้น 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 แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันมีคนไปร้อง
คุณ คุณอยู่ในซอยเนี่ยเข้าไปในซอยเล็กๆแถวไอ้กำไม ซอกแซกๆไปนะเราจะเห็นตึกโบโหบลูโบรุมโบราณคอนโดมิเนียมใหญ่โตนะ
ค่ะ
ซอยกรุงเทพของเราเป็นเป็นมีซอยมากกว่าถนน นะ
ค่ะ
สุขุมวิทตลอดเนี่ยจนถึงจังหวัดตราดเนี่ยนะ
ค่ะ
มีซอยสองข้างทางตลอดเวลา
อา ค่ะ
และซอยแคบๆด้วย ไม่ได้คำนึงถึงวิสัยทัศน์ไม่มีวิสัยทัศน์ในการที่ว่าต่อไปมันจะต้องมีรถเลยเพราะนี่มีสามล้อปั่นอย่างเดียว
อืม
นี่มีสามล้อถีบอย่างเดียวถึงต้องมีซอยแคบๆในการสร้างบ้านจัดสรร
ค่ะ
แล้วเป็นไง
อืม
มีอาคารจะต้องมีเมื่อก่อนนี้ให้มีอาคารเหมือนคนท้องอ่ะมีขั้นเป็นชั้นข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 ั้นห่างจากถนนใช่ไหมอย่าไปคูบเหมือนแมนฮัตตันนี่ไม่ใช่ต้องให้ไปขั้นขั้นเหมือนคนท้องอ่ะ
อืม ค่ะ
คนนั่งท้องอ่ะเหมือนตึกในชั้นข้างหน้า
ค่ะ ค่ะๆ
นะ
ไม่ใช่ให้เป็นแท่ง ๆอา
ใช่
ให้มันเป็นแบบทรง
ให้มันให้มันลัดลดหลั่นลงมา
อา อา
มันท้อง
ค่ะ เนี่ย อ่ะนี่ก็เศร้าเศร้าใจนะแต่แต่ละเรื่องแต่ละราวนะคะ
หน้าหนักหน้าหนัก ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คุณโสพลเล่าให้ฟังในรายการช่วงเช้าๆของคุณโสพลแล้วกันนะคะนงโปรยไว้แค่นี้ว่าวันนี้มีข่าว จากราชตรินนามัยสมาคมแห่งประเทศไทย หรือที่รู้จักกันในสนามม้านางเลิ้ง เปิดตัวโครงการ The Royal Siam Heaven ลงทุนกว่า สองแสน ล้านค่ะ จะสร้างอาณาจักรสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex รวมไปถึงมีคาสิโนระดับ World Class พร้อมจะยกระดับสนามม้าไทยสู่มาตรฐานสากลค่ะ
ซึ่งเขาไปหาที่ได้ใหม่แล้วนอกเมือง
ใช่ใช่คือคนอ่านข่าวนี้ก็จะบอกว่า เฮ้ย ตรงนางเลิ้งไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนั้นคือเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปส่วนไปส่วนไปแล้ว ใช่ ไม่ใช่ที่นั่นแล้ว
ส่วนรายละเอียดว่าอ่ะเนี่ยเขาไปจับมือนู่นนี่นั่น แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรแผนโครงการอะไรอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวจะมีรายละเอียดค่อยๆปรากฏออกมา ซึ่งมันก็มีแล้วล่ะ แต่ว่าอาจจะมีคำถามที่คนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะ
เมื่อก่อนเสอ้ายเป็นนายกสมาคมไงแต่ตอนนี้เป็นเสวิทย์
เออใช่ อย่างเงี้ย
ของลุงป้อมเขาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันซะแล้วตอนนี้ก็มี ความอะไรเปลี่ยนแปลง นะ
ค่ะ
ลุงป้อมก็เป็นอยู่ในวัยอัสดงคตแล้ว
<laughs> โอ้ยแล้วเรื่องลุงป้อมมีอีกเรื่องนึงไม่ทันไม่มีเวลาคุย เรื่องป่าเนี่ยมูลนิธิเนี่ย มีคนไปชี้ว่า ใช้ผิดวัตถุประสงค์ อีก รู้สึกว่าจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด <laughs> มูลนิธิป่าเนี่ย
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นเมนที่ซึ่งจะพึ่งพา
เหลือ เหลือเกิน
นะ
นี่ค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่กับรายการ
ครับ
News Hour นะคะวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ